ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ครับ ครับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรมาคำนวณหวยให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นสูตรสองตัวล่าง ตรงๆนะครับ ชุดเดียวนะครับผม นะครับไม่ต้องกลับนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับสูตรสองตัวล่างสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ นะครับผม นะครับสำหรับการคำนวณนะครับ เราจะใช้หลักร้อยบนนะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับบวกหลักสิบล่างนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับ บวกด้วยหกคงที่นะครับ นะครับแล้วก็หลักพันนะครับบวกหลักร้อยบนนะครับ บวกหลักหน่วยบน ขออภัยนะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ นะครับแถวที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ แถวที่สองนะครับก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับผม นะครับสูตรสองตัวล่างสูตรใหม่นะครับ นะครับก็มาดูกันเลยนะครับ นะครับหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลขห้านะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขเจ็ด นะครับบวกหลักสิบล่างนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสอง นะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขสี่ นะครับแล้วก็บวกด้วยหก คงที่นะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับก็จะมีอยู่หกหลักนะครับที่นำมาบวกกันนะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ห้าบวกเจ็ดบวกสองบวกสองบวกสี่บวกหกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบหก นะครับ นะครับยี่สิบหกนะครับเราก็จะได้เลขหกนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักสิบล่างนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลขหนึ่งนะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลขห้านะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับ ก็คือเลขสี่ นะครับแล้วก็บวกด้วยสอง คงที่นะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับก็จะมีอยู่เจ็ดหลักนะครับที่นำมาบวกกันนะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ หนึ่งบวกห้าบวกสี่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 บวกสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบสี่ นะครับ นะครับยี่สิบสี่นะครับเราก็จะได้เลขสี่นะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักหน่วยนะครับ นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบ นะครับผม ผลที่ออกนะครับ สองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ หก สี่ นะครับ นะครับก็ถือว่าเข้าตรงๆนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ นะครับสูตรนี้นะครับก็คำนวณ งวดที่ออกหกสี่นะครับเป็นงวดแรกนะครับ ต่อไปนะครับ งวดต่อไปนะครับ หลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลขเก้า นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขเจ็ด บวกหลักสิบล่างนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขหก นะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขสี่ นะครับแล้วก็บวกด้วยหก คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เก้าบวกเจ็ดบวกหกบวกหกบวกสี่บวกหกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบแปด นะครับ นะครับสามสิบแปดนะครับเราก็จะได้เลขแปดนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับ ก็คือเลขหก นะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลขเก้านะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับก็คือเลขสี่ นะครับแล้วก็บวกด้วยสอง คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ หกบวกเก้าบวกสี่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 บวกสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสามนะครับ นะครับสามสิบสามนะครับเราก็จะได้เลขสามนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ ในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัว ครบ นะครับผม ผลที่ออกนะครับ สองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ แปด สามนะครับ นะครับก็ถือว่าเข้าตรงๆนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักร้อยบนนะครับผมก็คือเลขสอง บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขแปด นะครับบวกหลักสิบล่างนะครับ บวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขแปดนะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขสาม แล้วก็บวกด้วยหก คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ สองบวกแปดบวกแปดบวกแปดบวกสามบวกหก นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบห้านะครับ นะครับผมสามสิบห้านะครับ นะครับเราก็จะได้เลขห้านะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับ ก็คือเลขเจ็ด บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลขสอง บวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับ ก็คือเลขสามนะครับ นะครับแล้วก็บวกด้วยสอง คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เจ็ดบวกสองบวกสาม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 บวกสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบสาม นะครับ นะครับยี่สิบสามนะครับเราก็จะได้เลขสาม นะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักหน่วยนะครับ นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบ นะครับผม ผลที่ออกนะครับผมสองตัวล่างในงวดนี้นะครับ ก็คือ ห้า สาม นะครับ นะครับตรงๆเลยนะครับผม ไม่ต้องกลับนะครับ นะครับสูตรนี้นะครับก็คำนวณย้อนหลังสามงวดนะครับเป็นสถิติให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน นะครับ ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ หลักร้อยบนนะครับผม ร้อยบนก็คือเลขสองนะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขหก บวกหลักสิบล่างนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขห้า นะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับ หนึ่งครั้งนะครับก็คือเลขสาม แล้วก็บวกด้วยหก คงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ สองบวกหกบวกห้าบวกห้าบวกสามบวกหกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเราก็จะได้เลขเจ็ด นะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับ ก็คือเลขสามนะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลขสอง บวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับ ก็คือเลขสาม นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่หนึ่งครั้งนะครับ นะครับก็รวมเป็นเจ็ดครั้งนะครับผมเจ็ดหลักนะครับที่นำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ สามบวกสองบวกสาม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 บวกสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบเก้า นะครับ นะครับผมสิบเก้านะครับเราก็จะได้เลขเก้านะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักหน่วยนะครับ นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบ นะครับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับผม ก็รอลุ้น รอผล นะครับ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นะครับผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้า จะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตร นะครับ นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ นะครับผม สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ